สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 4 ทุ่มครึ่งแบบนี้ครับได้เวลาของ Room Service News นะครับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันในค่ำคืนนี้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับ
แน่นอนนะคะข่าวสารมากมายเลยไปดูกันนะคะกับช่วง Headline ค่ะณเดชน์ญาญ่าควงคู่เล่าเรื่อง Video Call หวานข้ามทวีป
เดี๋ยววันนี้ให้กล้าพี่ออนอัปเดตกันนะครับ
ใช่ค่ะนี่มาที่ข่าวแรกเลยอุ้ยตายแล้วแฟนคลับสาวก NY กรี๊ดสนั่นนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีภาพ Video Call หวานของณเดชน์กับญาญ่าออกมาซึ่งคู่นี้เนี่ยแบบช่วงนี้ก็ดูมีอาการแบบว่าเปิดตัวมากขึ้นเนาะ
ครับชัดเจนขึ้น
ถูกต้องนะคะเขาก็เลยออกมาชี้แจงนิดนึงว่า Video Call หวานๆนั้นนะมันคืออะไรมันคืออะไร เตรียมตัวประกบคู่กันให้ได้ฟินกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคู่จิ้นแห่งชาติญาญ่าอุรัสยาและก็ณเดชน์คุกิมิยะภายใต้ความดูแลของผู้จัดฝีมือคุณภาพอย่างแอนทองประสม ถึงแม้จะยังสรุปชื่อเรื่องไม่ได้แต่ทั้งคู่ก็หวังว่าละครเรื่องนี้จะสามารถทำให้ผู้ชมที่รอติดตามประทับใจได้ค่ะ แต่ความหวานนอกจอของทั้งคู่นะคะไม่ต้องรอนานเลยเพราะว่าล่าสุดทำเอาโซเชียลเนี่ยร้อนระอุหลังจากที่ผู้จัดการคนดังอย่างเอสุภชัยโพสต์คลิป Video Call ข้ามประเทศจากเกาหลีถึงนอร์เวย์พร้อมอวดมิตรภาพดีๆกับไอดอลนิชคุณให้ได้อิจฉากันด้วยนะคะงานนี้ทำเอาทั้งคู่เนี่ยอายม้วนพร้อมกับชี้แจงด้วยท่าทางเขินๆว่าเป็นเรื่องปกติ
ผมว่าใครก็อยาก FaceTime หากันนะหมายถึงว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็ FaceTime หากันก็ปกติอะไรเงี้ยเออใช่
แค่เพื่อนเหรอ
<laughs> แบ่งปันครับปกติกินหมูย่างอยู่อยากให้น้องกินด้วย
สรุปแค่เพื่อนเหรอฮะ
ครับหมูย่างครับหมู
ไม่เคยไปค่ะไม่เคยไปเกาหลีก็เลยบอกว่าเป็นยังไงบ้างสวยไหมอยากเห็น
ไปเที่ยวกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่ไหนบ้างณเดชน์ไปไหนมา
ผมไปเกาหลีครับผมไปเกาหลีใต้มา
ไปกับคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ใช่ครับไปกับที่บ้านไปกับอะไรด้วย
หนูไปนอร์เวย์ค่ะไป ที่บ้านเหมือนกัน
จริงๆผมก็ไม่กลับบ้านนะจริงๆผมก็พาที่บ้านไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยพอดีว่าพี่เอเขาชวนไปด้วยไงครับก็เลยก็แจมไปด้วยไหนๆก็พา น้าๆแม่ๆไปเปิดหูเปิดตาที่นู่นด้วยเงี้ยเราก็ได้ไปพักผ่อนด้วย
ก็มีคนแซวว่าไปไหนก็ต้องแบบ FaceTime รายงานกันตลอดอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ตลอดนะเพราะเวลาก็ค่อนข้างจะ
ก็ไม่ตลอด
คลาดเคลื่อนค่อนข้างเยอะครับผม
ใช่ขนาดหนูคิดถึงคิมหนูยังบินไปหาเลยค่ะแต่เกาหลีไกลไปหน่อยเลยไม่ได้ไป คะ ถ้า2 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้
เสื้อยืดเสื้ออะไรเสื้อหนาวๆเสื้อแบบ
เสื้อแจ็คเก็ตค่ะ
เสื้อแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยครับ
แต่ไม่ได้เป็นเสื้อคู่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ทริปคู่กันไปไหนด้วยกันไหมคะแต่หลังจากที่แยกกันไปแล้ว
ก็คงต้องดูกันอีกทีครับถ้าเวลาตรงกันหรือว่ามันโอกาสเหมาะๆอะไรเงี้ยก็คงจะได้ไปกันอะไรเงี้ยครับ
อย่างไงย่ามยังไม่เคยไปเที่ยวเกาหลีเราจะเป็นไกด์พาไปไหมอาทิตย์หน้า
เออ ก็ได้ครับถ้าน้องอยากไปฮะ
อยากไปไหม
ถ้ามีเวลาว่างค่ะ
อ๋อครับก็พอดีว่าพี่แหวนเขาเหมือนรู้จักกับพี่นิชคุณอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมเป็นบุญผมมั้งอะไรเงี้ยก็ได้เจอกับพี่เขาพี่เขาน่ารักมากๆครับผมน่ารักมากๆเขาคงรำคาญผมอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย <laughs> เปล่าก็ไม่แบบแซวเล่นๆเฉยๆอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่ได้เจอพี่เขาด้วยอะไรเงี้ย
อย่างแรกก็ได้เจอด้วยเจอทั้ง <laughs> คะใช่พี่ไม่ใช่มา
ครับเขาเคยทำงานด้วยกันไงใช่ไหมผมก็เลยแบบ ให้คุยกัน
หาเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
เปล่า
อวด
ให้เขาคุยกันเฉยๆครับคือ
อวดใหญ่เลยเนี่ยดูสิอยู่กับคนนี้ด้วย
คุณไหมเผื่อแบบไป
เห็นหน้าพี่คุณไหมล่ะครับตอน <laughs> พี่คุณใส่หัวอย่างเงี้ยนะครับผม คงไม่มีทาง
เห็นล่าสุดบอกว่าจะได้รับละครกับของพี่แอนทั้งคู่เลย
ใช่ครับใช่ใช่ก็แต่ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะได้เปิดเมื่อไหร่เรื่องเป็นเหมือนในจินตนาการหน่อยเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเกี่ยวกับเมืองสมมุติ
แบบเมืองสมมุติ แล้วก็นี่ก็เป็นเจ้าหญิงผมเป็นนาวิก
เจ้าหญิง แต่ว่าชื่อเรื่องต้องไปถามพี่แอนอีกรอบค่ะ
อย่างพี่แอนเขาจะขึ้นชื่อเรื่องแบบการจิ้นให้แฟนคลับเป็นฟินกันอะไรอย่างงี้เราพร้อมรับมือไหมคะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับละครนะเพราะว่าคนดูก็คงอยากจะดูละครที่มันสนุกมีน้ำมีเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องดูที่บทด้วยดูที่การแสดงดูที่อะไรหลายอย่างด้วยครับผมไม่ใช่ว่าแบบเป็นจิ้นกันอยู่แล้วจะไปเล่นละครเรื่องไหนก็จิ้นก็ไม่ใช่ผมว่านะมันก็ต้องอยู่กับหลายๆอย่างองค์ประกอบหลายส่วนครับ
ส่งเสียงให้ด้วย
ซึ่งทั้งคู่ยังบอกอีกด้วยนะครับว่ารู้สึกดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับผู้จัดนะครับที่ตนเองนับถือแล้วก็ติดตามผลงานมาโดยตลอดเชื่อว่าละครเรื่องนี้คงแซ่บครบรสแน่นอนครับและต้องขออุบนะครับรายละเอียดเอาไว้ก่อนอยากให้แฟนๆเนี่ยเซอร์ไพรส์กันครับ
สำหรับเรื่อง Video Call ปกติ
เขาบอกเป็นเพื่อนกัน
เขา FaceTime เพื่อนเขา FaceTime กันเช้ากลางวันเย็นนี่ปกติแล้วเวลาไม่
คืออีกคนนึง
FaceTime ก็มีอีกประมาณสักเบี้ยบ้ายรายทางฟังแต่เสียงอะไรแบบนี้
ครับไม่เขาบอกว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เคยไป
ค่ะ
ก็เลยอยากเห็นบรรยากาศอะไรอย่างนี้ก็จะได้แบบโอ้
ก็พาไปสิณเดชน์แหม
พาไป ไม่ชวนไปด้วยกันแต่แรกเนาะ
ใช่ไหม
ไม่ญาญ่าเขาบอกว่าบินไกลไงเกาหลี 3-4 ชั่วโมง
ถ้าแค่2 ชั่วโมงก็คงพุ่งมาแล้วอะไรเงี้ยหรอก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะอาจจะมีการแบบว่าคีบหมูกัน หมูย่างเกาหลีอะไรประมาณนี้
อ่ะลุ้นกัน ลองไปด้วยกันดูเนาะ
ค่ะ